ALREADYpodcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ALREADY นะครับ อ่านแล้วดีจาก Mission To The Moon นะครับ วันนี้พบกับผมทัศภาคเลิศเสวตพงศ์
ครับ แล้วก็ผมรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ
ครับผมนพดลร่มโพครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันแบบทางไกลนะฮะเพราะว่าตอนนี้
ปรับตัวตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่สถานการณ์ดีขึ้นเราจะกลับมาคุยกันในห้องอัดใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ วันนี้หนังสือเรื่อง The Power of Output นี่ครับแปลภาษาไทยคือศิลปะของการปล่อยของ
ของการ น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ เพราะว่าเราเลือกเรื่องนี้มาเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นปีนะ แล้วก็เป็นช่วงที่หลายคนอยากจะมี New Year Resolution อยากจะพัฒนาตัวเอง
ใช่
อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่า หลายคนที่ผมสังเกตเห็นมาครับอาจารย์กับแท็บครับ คือ มี New Year Resolution อยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายเนี่ย ผลลัพธ์มันไม่เกิด
ผลมันไม่เกิด
จริงครับ
เอาพุทไม่เกิด
แต่หนังสือเรื่องนี้มันบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีพัฒนาการที่เด่นชัดเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยโฟกัสของชีวิตมันไม่ใช่การใส่ input นะ
อืม
แต่มันคือการมี output ออกมา
ถูกต้อง
ครับ
ต้อง
ใช่ครับอาจารย์อ่านเล่มนี้ตอนแรกอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับกับเล่มนี้
หนังสือ ผมต้องบอกว่าผมประทับใจมากเลยผมชอบมากเลยเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดคุณทัพเอาไปพูดในรายการ 5 Minute Podcast อยู่ยาวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกเห็นด้วยแบบอย่างที่คุณปิ๊กพูดเมื่อกี้ครับว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะใส่ input กันมากเกินไปเราสังเกตใน New Year Resolution นะจะอ่านหนังสือปีละกี่เล่มอย่างเงี้ยก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าถ้าเราอ่านเฉยๆก็จะมีคำถามมาอยู่เรื่อยๆว่าอ่านแล้วลืมอ่านแล้วไม่เห็นมันจะดีขึ้นเลยเพราะว่าเราเอาแค่ input ใส่เข้าไปครับเราไม่ได้ผลิต output มาเล่มนี้มันจะบอกว่า input ไม่ใช่ไม่สำคัญนะ เขามีอัตราส่วนเลยว่า input เนี่ยสัก 30% ก็พอแล้ว อีก 70% ขอเป็น
อืม
output คือคุณอย่าใส่เข้าไปอย่างเดียวนะถ้าใส่อย่างเดียวคุณก็จะเอาจริงๆอ่านแล้วก็ลืมจริงครับเมื่อ 2-3 วันก่อนผมเพิ่งเขียนบทความไปอันนึงว่าที่ผมอ่านแล้วไม่ค่อยลืมหรือว่า ลืมน้อยก็แล้วกันจะบอกไม่ค่อยลืมก็เกินไปนะลืมน้อยคือผมอ่านแล้วผมมีโอกาสมาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ไง มันก็เลยทำให้เรามี
อืม
output ออกมาให้พอดแคสต์มันก็เป็นหนึ่งใน output หรืออย่างเราคุยกัน3คนเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ผมจะได้อะไรดีๆอีกหลายอย่างเลยเพราะว่าเราอ่านกันมาเนอะแต่ละคนแต่ละมุมมองแต่ว่าเรามี output ออกมาในการเอามาเล่าเอามาถกเอามาพูดคุยเอามาแชร์กันเนี่ยผม แล้วคนอื่นอาจจะไม่จำเป็นต้องมีพอดแคสต์นะครับคนอื่นก็ไปคุยกับเพื่อนได้ครับ
อืม
เอาไปเขียนใน Facebook ก็ได้ครับอ่านเล่มนี้แล้วชอบมากอ่านเล่มนี้แล้วไม่เห็นด้วยอ่านเล่มนี้แล้วรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับก็ความประทับใจแรกคืออ่านแล้ว มันเตือนตัวเองเหมือนกันนะว่าเราต้องมีเอาพุทอะคือถ้าเกิดอ่านเฉยๆมันก็เฉยๆอะมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
อืม อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับว่าผมเพิ่มเติมจากที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้นิดหนึ่งว่า เราเนี่ยเวลาเราทำพวกโดยเฉพาะ New Year Resolution เนี่ยจะสังเกตว่าเราจะเน้น action ขาเข้าซะเยอะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ค่อยได้บอกว่าเสร็จแล้วแล้วมันจะยังไงต่อ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยในหลายประเด็นเนี่ยมันน่าสนใจว่าเราอาจจะต้องปรับวิธีคิดนี้หรือเปล่าสำหรับผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามีการ
อืม
mindset ผมเปลี่ยนนิดนึงว่า จริงๆเนี่ยบางทีมุมมอง ของการวาง output เนี่ย จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องบริษัทก็เหมือนกันนะก็คือผมว่า output สำคัญที่สุดนะมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะประชุมกันกี่ครั้งหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือบางทีความพยายามของเราอย่างเดียวยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เลยมันสำคัญว่า
เออเออใช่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 
เฮ้ยยอดขายมันถึงเปล่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
มันถึงมีคำพูดที่ว่าไอ้คำว่า planning คือ plan แล้วนิ่งไง
ใช่ plan learning แล้วผมแถมอีกนิดนึงก่อนจะเข้ารายการก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักของวันนี้ก็คือว่าและช่วงโควิดนี้ ผมขอเน้นนี้โควิดกลับมาหาเราอีกแล้วเนี่ยนะฮะยิ่งโควิดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจารย์พี่ปิ๊กน่าจะค่อนข้างเห็นด้วยว่า output ยิ่งสำคัญใหญ่เลยเพราะตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้มันต้องเรียกว่ายิงมันต้องเข้าอ่ะใช้คำนี้ใช้คำนี้
จริงครับ
ไม่มี
ใช่ใช่
คือบอลบุกแล้วไปป้วนเปี้ยนหน้าโกนะ
บอลสวยงามอะไรพวกนี้ไม่เอา
คือตอนนี้เราไม่ต้องการบอลแบบอาร์เซนอลนะครับไปป้วนเปี้ยนหน้าโกเราไม่ต้องการแล้วครับ
ไม่เอาเนาะ
เดี๋ยวแฟนอาร์เซนอลมีงอนครับ
ผมเลยแหละอาจารย์แฟนอาร์เซนอล
ต้องบอลบุกแล้วเอาต้องทำสกอร์ให้ได้
โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดเลยอะเออ
ถ้าในกรณีของฟุตบอลซึ่งเราชอบเปรียบเทียบกันมากเนี่ยนะครับ
เออ
output ก็คือประตูไหมฮะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมว่าคือประตูคือไม่ใช่ว่า
อืม
input คือการซ้อมอย่างเงี้ยซ้อมมาดีก็ต้องซ้อมไม่ซ้อมคุณก็ไม่ได้
ฮะ
output หรอกแต่ว่าคุณซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ไงคือคุณต้อง
อ่า
deliver จะบอกว่าผมเป็นกองหน้าที่แบบว่าเฮ้ยผมวิ่งตลอดเลยนะผมไม่มีเหนื่อยเลยนะคุณอยู่ทีไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ยิงประตูอ่ะสุดท้ายคุณก็ต้องออกแหละเพราะว่าคุณก็ต้อง
อืม อ่า
deliver output
เป็นกองหน้าที่วิ่ง
เดี๋ยวผมจะลากเข้า
ระยะไกลที่สุดเลยไม่ใช่
ใช่เชิญ
กองหน้าที่วิ่งรอบสนาม
เชิญอาจารย์ครับ
วิ่งเยอะสุดอะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกวิ่งไม่สำคัญวิ่งก็สำคัญก็ต้องมีความฟิตอะไรเงี้ยแต่พวกนี้มันแค่ input ไงครับ
อืม
<laughs> เออ
มันต้อง deliver ออกมาเป็น output
ครับ
มันมีประโยค
ถ้าจะลากเข้า OKR ก็ output เลยครับอันนั้นนะครับที่เราต้องการ key result อ่ะคือมันคืออะไร
อืม
จริง
ครับ
มันมีประโยคในหนังสือที่ผมชอบมากคืออยู่ในบทแรกๆเลยนะเขาบอกว่า ผมโค้ดเลยแล้วกันนะครับบอกว่า Input ทำให้โลกในสมองเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นแต่การสร้าง
อืม
Output เปลี่ยนแปลงโลกในความเป็นจริงได้โอ้โหประโยคนี้นี่
จริงจริงครับ
ประโยคนี้เจ็บจริงๆประโยคนี้เจ็บ
จริงครับจริง
คือมันเหมือนกับพูดง่ายนะถ้าเกิดเรา input ในสมองเนี่ย input เข้าไปในสมองมันเหมือนเราฝันเรามีข้อมูลอะแต่เราไม่สามารถออกมาใช้ได้มันจะเหมือนกับคนที่ถ้าเป็นคำพูดในโซเชียลที่เขาแซะกันอ่ะก็คือคำคมเต็มหัวเอาตัวไม่รอดอ่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้นแหละ
<laughs> จริงผมไม่
ทีนี้ผมถามเทคนิคอาจารย์แล้วกันในฐานะที่อาจารย์เป็นตรงๆครับว่าอาจารย์เป็นหนึ่งคนที่มี output เยอะมาก
อืม
ผลงานบทความงานวิจัยพอดแคสต์
งานเขียนหนังสือด้วย
เพจเขียนหนังสือ
ล่าสุดเนี่ยอาจารย์เขียนหนังสือภาษาอังกฤษขายใน Amazon
ภาษาอังกฤษขายใน Amazon อันนี้โหดสุด
ครับ ครับสนุกดีครับ
เจ๋งมากเจ๋งมากเลยครับ
อาจารย์ผมอยากให้อาจารย์แนะนำ ผู้ฟังนิดนึงครับว่าการวางแผนทำ output ของอาจารย์มีขั้นตอนหรืออาจารย์มีวิธีคิดมีลำดับแผนงานไงครับ
คือผมพูดแบบนี้แหละครับผมตั้ง OKR ถ้าจะพูดก็เอาง่ายๆแบบนั้นคือผมก็ตั้งเป้าหมายแหละว่าปีนี้สิ่งที่ผมอยาก deliver ที่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรบ้างแต่ OKR ผมเนี่ยมันก็ mix ระหว่าง Input กับ Output แหละอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือก็เป็น OKR ผมก็เป็น OKR แนว Input หน่อยว่าผมจะอ่านให้ได้กี่เล่มเนาะแล้วก็อ่านอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะมีการตั้ง OKR ที่มันเป็น Output เช่นบอกว่าผมอยากที่จะเขียนหนังสือให้ได้กี่เล่ม พอเรามีแพลนแบบนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือมันจะมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ
อืม
คือเราไม่ได้อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปงั้นๆอ่านเอาแต้มอะไรเงี้ยคือมันก็จะเซ็งๆหน่อยถ้าเกิดจะอ่านแบบนั้นอ่านแบบโอ๊ยวันนี้ครบเท่านี้เล่มแล้วแล้วก็จบอะไรเงี้ย แต่พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราหยิบหนังสือที่เราอ่านมาเนี่ยเอามาสรุปเอามาพูดพอดแคสต์หรือแม้กระทั่งเอามาเป็นธีมในการเขียนหนังสือของเราเนี่ยผมว่าการอ่านมีความหมายมากขึ้นผมไม่รู้คุณแท็บกับคุณปิ๊กเป็นเหมือนผมป่ะไม่รู้นะเวลาเราอ่านสักพักนึงมันจะล้า
ใช่
คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะเอาตรงๆนะผมพูดถึงอ่านหนังสือมันเหมือนกินข้าวอ่ะคือมันอิ่มอ่ะ คราวนี้มันอิ่มเนี่ยถ้าเกิดเรายังอ่านต่อมันก็จะอ้วกไงคือบางคนพยายามแบบนั้นเนี่ยผมไม่สนับสนุนเลยนะ
อืม
เวลาผมอ่านหนังสือแล้วรู้สึกล้านะถ้าวันนั้นไม่ได้มีอะไรที่เป็นคอมมิชเมนต์ที่ต้องทำเนี่ยนะผมจะลุกขึ้นมาเขียนนะครับแล้วมันจะเบาขึ้นคือมันเหมือนได้ปล่อยของอะตรงๆมันก็เนี่ยแหละศิลปะของการปล่อยของเนี่ยคือมันได้ปล่อยของเนี่ยมันก็แบบโอเคแล้วเราก็จะมีพลังกลับไปอ่านใหม่นะ
อืม
มันเหมือนกินแล้วอิ่มแล้วเราต้องออกไปออกกำลังกายอ่ะออกไปวิ่งออกไปอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินได้อีกอ่ะ
อืม
ผมว่าแนวเดียวกันเลยครับหนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็น
ผมไม่เคยสังเกตตัวเองมุมนี้เลยนะจริงๆอาจารย์ผมไม่เคยสังเกตตัวเองแบบนี้เลยนะครับที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าพออ่านเยอะไปมากๆแล้วมันจะอ้วก
บอกแบบเนี้ย
อืม
จะคือมันรับไม่ไหวแล้วอ่ะใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็สุดท้ายมันต้องหาทางออกด้วยวิธีใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นไปบรรยายเขียนเพจจัดคอร์สคือมันต้องสุดท้ายมันต้องออกมา
ใช่
สักทางนึงอ่ะ
อืม
ใช่แต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราไปบรรยายเราเขียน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 สักพักเราก็จะตันเพราะว่า มันเหมือนไปวิ่งอย่างเดียวแล้วมันหมดแรงอ่ะมันไม่มี
อืม
input เข้ามาอีกพอไม่มี input เราพูดอะไรซ้ำๆซ้ำๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันต้องเปลี่ยนละเราต้องไปหา input เข้ามาผมว่ามัน balance นะในเล่มนี้เขาบอก 30-70 นะแต่ผมก็ไม่เคยจับเวลาของผมเองนะว่าผมใช้เวลา output กับ input ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าแต่ละคนน่ะอย่างน้อยๆมันต้องมีทั้งคู่อะครับถ้าไม่มีทั้งคู่เนี่ยด้านใดด้านหนึ่งผมว่ามันยาก
อืม
แล้วของแท็บอะครับแผนการออก output ยังไงคุณอย่างคุณแท็บเนี่ย output ก็ไม่ใช่น้อยเขียนเพจ
อืม
เยอะมากครับ
ทุกวันพอดแคสต์ทุกวันหนังสือปีนึงเฉลี่ยตีว่า2เล่มแล้วกัน
ครับ
งานบรรยายอีก อ่ะคุณวางแผน output คุณยังไงบ้าง
ในหนังสือเล่มนี้ครับมันมีผมว่าหัวข้อหนึ่งน่าสนใจอันนี้น่า มาดีเบตกันเรื่องนี้คือเขาบอกว่าข้อมูล ใดๆก็ตามเนี่ยหากถูกนำมาใช้3ครั้งภายใน14วัน
อืม
จะกลายเป็นความทรงจำระยะยาว
อืม
นะฮะในหนังสือนี้เขียนไว้อย่างนั้น อันเนี้ย ผมสนใจเรื่องนี้ เพราะว่าผมคิดว่า คือผมขออนุญาตโยนกลับไปที่ต้นทางนิดนึงนะครับคือผมเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาติครั้งหนึ่งแล้วผมจำเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือทุกท่านจำหนังสือเรื่อง Thinking Fast and Slow ได้ใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่า
อืม
System 1 System 2 เราใช้ System 1 ที่เป็นแบบเอาอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย
อืมอืม
95% ของชีวิต เพราะว่า System 2 มันใช้ยากใช่ไหมฮะก็ใช้เฉพาะเวลาจำเป็น
อย่างอืม
ประเด็นก็คือ วันนั้นเนี่ยนอกจากอาจารย์ชัชชาติจะพูดประเด็นนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ชัชชาติพูดว่าทำยังไงถึงจะทำให้ System 1 เราดีขึ้น
อืม
System 1 ที่เป็น
อืม
System ของสัญชาตญาณเนี่ยทำไงจะดีขึ้นอาจารย์เขาบอกว่ามันต้องใช้ การอ่านหนังสือนี่แหละ การอ่านหนังสือจะช่วยให้ System 1 ของเราเนี่ย มันคมคายมากขึ้น
อืม
ตอนแรกผมเข้าใจมาตลอดว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันไปช่วย System 2นะ
อืม
ใช่ไหมเพราะอย่างสมมติว่าอ่านหนังสือไปสอบอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมาคิดดูจริงๆเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ยมันมาช่วย
อืมอืม
System 1เหมือนกันมันมาช่วยปรับ mindset อะฮะ mindset มันเป็นสิ่งที่ใช้เร็วใช่ไหมผมก็เลยคิดว่า
อืม
mindset ที่เราอยากจะปรับอะ มันจะต้องถูกนำมาพูดคุยหรือนำมา เขียนนำมาอะไรอย่างเงี้ย3ครั้งภายใน2สัปดาห์จริงไหมคิดว่าจริงไหมฮะอาจารย์กับพี่ปิ๊กคิดว่าจริงไหม ผมว่ามันต้อง มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อืม
ผมเชื่อแต่ผมตัวเลขผมไม่แน่ใจแต่เขาบอกแบบนั้นก็น่าสนใจครับว่ามัน3ครั้งแล้วเราจำได้มากขึ้นแต่ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นแน่ๆครับถ้าเกิดเรา เหมือนเวลาเราเรียนหนังสือเหมือนกันนะเรียนหนังสือเรียนฟังอาจารย์เฉยๆแล้วไปสอบเราทำไม่ได้หรอกเพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมี
ครับ
output ไงที่อาจารย์เขาให้ทำการบ้านที่อาจารย์เขาให้เขียนassignment หรืออะไรแบบนี้มันคือหนึ่งใน output เรียนเลขเนี้ยเราไปท่องแล้วก็สุดท้ายไปสอบเลยผมว่าตก
ครับ
มันก็ต้องลองฝึกทำแล้วจริงๆแล้วฝึกทำเนี่ยแหละจะทำให้เราจำได้ ว่าอ๋อทฤษฎีมันเป็นแบบนั้นแบบนี้คงคล้ายๆกัน
สอดคล้องกับไอ้ learning pyramid ด้วยไหมฮะที่บอกว่าฟังได้
อืมอืม
5% 10% แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสอนคนอื่นเนี่ยอันนี้จะได้เยอะสุด
อืมอืม
จริงจริงครับ
รู้สึกจะ 90เลยเพราะว่ากว่าเราจะสอนคนอื่นได้เนี่ยเราต้องเข้าใจมากๆก่อนถูกไหมฮะ
อ่า
ถูกถูกเนี่ยผมว่าอย่างที่อาจารย์ชัชชาติพูดอะผมเห็นด้วย 100% เลยครับคือ เรากำลังอ่านหนังสือหรือเรากำลังอะไรก็ไม่รู้ว่าเข้าไปอะแต่ถ้ามันเข้าไปเป็นแบบจะใช้ศัพท์มันคือ Data มันยังไม่ใช่ information ไง
อืม
คือมันเข้าไปเป็นบิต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 อะแต่พอเราเรียบเรียงมันออกมามันกลายเป็น
อืมอืม
information ละเราจัดระเบียบ Data พวกนั้นเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะไปใช้ต่อเนี่ยผมคิดว่ามันช่วยมากๆในเรื่องความทรงจำในเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์แล้ว ในธีมของหนังสือ The Power of Output ก็คือมันไม่ใช่แค่ช่วยแบบนี้นะมันช่วยคือมันออกมาเป็น output จริงๆไงมันจับต้องได้ไงเราเห็นหนังสือ
อืม
เป็นเล่มออกมาอย่างเงี้ยเราเห็นการบรรยาย3ชั่วโมงออกมาอย่างเงี้ยแล้วชีวิตเรามันจะเปลี่ยนจากไอ้พวก
ใช่
output นะมันไม่ได้เปลี่ยนจากพวก input คือไม่มีใครมาจ้างเราเยอะๆจากการเราอ่านหนังสือเยอะๆอ่ะจะขึ้นเงินเดือนให้ผมอ่าน20เล่มนะขึ้นเงินเดือนให้ผมไม่มีจะขึ้นเงินเดือนให้ผมผมก็ต้องมี
เออถูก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 
output ออกมาเนี่ยคุณจะอ่านกี่เล่มก็แล้วแต่คุณนะแต่ว่าคุณทำงานได้ดีอะไรเงี้ยผมคิดว่า
อืม
โฟกัสอาจจะต้องมาอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ก็ไม่ใช่แปลว่า Input ไม่สำคัญ
ใช่ผมเห็นด้วยคือเราต้องเน้นสร้าง output ด้วยแต่ในขณะเดียวกัน output ก็ต้องมาจาก input นั่นแหละคือต้องมี
อืม
ใช่ครับ
input พอสมควรมันถึงจะมี output ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่แต่ input อย่างเดียว อันเนี้ยผมว่าอาจจะต้องลองปรับแผนดูปรับสัดส่วนเวลาผมไม่แน่ใจว่า30-70ของเขาเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมไหมแต่ก็ ฟังดูแล้วก็ make sense เพราะว่าขา output จะยากกว่าเสมอถูกไหมฮะอาจารย์ คืออ่านหนังสือมาเล่มนึงเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มันยังทำ presentation ของเราเองไม่ได้เนาะ
เออ
มันจะต้องหลายเล่มอาจจะต้อง
เอาเรื่องนู้นนี้มาต่ออันนี้
อ่านหนังสือเป็น 10 เล่มอ่ะถึงจะมาประกอบกันเป็นเรื่องที่เป็นตัวเราเองได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ขา output มันจึงยากกว่า
ยากกว่าถูกต้องยากกว่าแล้วเราจะต้องปรับไปเรื่อยๆ
ยากกว่าเสมอ
แต่มันมีประเด็นหนึ่งในหนังสือที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย
จริงครับ
ไม่ได้ถึงเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็น สาเหตุที่ทำให้ output แต่ละคนเนี่ยออกมาน้อยหรือไม่ค่อยมีก็คือเขาบอกว่า ให้เราเอาผลจาก output มาเนี่ยแล้วกลับมา ใช้เกิดประโยชน์กับตัวเองครั้งต่อไปก็คือเอามา feedback ตัวเอง
เออ
อืม
คือทำอะไรออกมาแล้วก็ดูผลของมันเนี่ยแล้วเอาผลนั้นมาปรับปรุงตัวเองซึ่งอันนี้ผมคิดว่าหลายคนมองข้ามเรื่องนี้
อืม
หลายคนไปมองว่าทำออกมาแล้วมันต้องใช้ได้เลยอย่างที่เราอยากจะได้หรือต้องแบบใช้คำว่าง่ายที่เขาใช้คำว่า perfect นะทำต้อง perfect perfect ปุ๊บเนี่ย สุดท้ายเลยพอทำแล้วมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ผลตรงนั้นมาใช้เพื่อปรับจูนตัวเองปรับทิศทางในการทำงาน
จริงครับ
แล้วก็ หยุดไปเลยเลิกทำไปเขายกตัวอย่างนี้ในหนังสือครับเขาบอกว่าเหมือนเด็กเวลาทำข้อสอบแล้วตอบผิดอ่ะ
อืม
เด็กคนที่เรียนเก่งกว่าก็คือจะมาหาสาเหตุว่าไอ้คำถามเนี้ยสุดท้ายวิธีการทำ คำตอบให้ถูกเนี่ยมันทำยังไง
อืม
แต่ถ้าไอ้เจ้าเด็กที่เรียนไม่ค่อยดีก็คือตอบผิดก็คืออยากรู้คำตอบคืออะไรแล้วจบกัน
อืม
ซึ่งมันต่างกันเลยนะคนแรกคือตกลงทำยังไงถึงจะคิดให้ได้อย่างเป็นอย่างนี้คือเขากลับไปหาวิธีมาของคำตอบ ส่วนไอ้เด็กคนหลังก็คือ แล้วคำตอบที่ถูกคืออะไรอ่ะแล้วก็จบคือมันก็คำตอบที่เขาได้คือเขาได้แค่คำตอบสำหรับคำถามนั้นแต่เขาไม่ได้ได้วิธีคิด
เห็นด้วยครับเห็นด้วยแล้วจริงๆในบทบาทอาจารย์เนี่ยเราเจอนักศึกษาสองแบบจริงนะแบบแรกคืออยากรู้แค่คะแนนเท่าไหร่ เกรดเท่าไหร่แล้วจบละ
อ่า
ทำไมผมไม่ได้ A อะไรเงี้ยจบ
อืมอืมอืม
แต่จริงๆจะมีเด็กกลุ่มที่สองคือเขาไม่ได้มายเรื่องคะแนนด้วยซ้ำเขาอยากรู้เขาทำผิดตรงไหน
อืม
คือเขาอยากรู้แค่ข้อสอบอะที่เขาทำผิดอะเกรดเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์แต่ว่าอยากรู้ว่าข้อสอบมันคือตรงนี้ตอบไปแบบนี้มันถูกไหมถ้าไม่ถูกตอบแบบไหนถึงถูกแล้วจะทำยังไงผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือ บางทีเราอาจจะถูก treat หรือถูก grooming มาเป็นลักษณะแบบนั้นนะว่าเราต้องได้คะแนนดีอย่างที่คุณปิ๊กพูดเมื่อกี้มันมีประเด็นนะถ้าคนอยากจะ perfect อะ บางทีไม่ใช่ว่าจะทำแล้วเลิกนะบางทีไม่ทำเลยแหละเพราะว่า โอ้โหมันดูจะยากดูจะไม่เอาดีกว่าวันนั้นเนี่ย output ก็ไม่ออก
อืม
เราก็มีแต่ input แต่ว่าพอจะเตรียมสมมุติว่าคนอยากจะเขียนเพจอย่างเงี้ยอุ้ยเขียนแล้วเดี๋ยวไม่ perfect เดี๋ยวคนไม่มาไลค์เดี๋ยวคนไม่มาแชร์ก็เลยไม่เขียนเลย
อืม
output ก็ออกยากอีกก็ออกยากอาจจะต้องลด barrier พวกนี้ลงนะครับฟังคุณปิ๊กพูดเมื่อกี้ก็เหมือน growth mindset กับ fixed mindset อ่ะคือ growth mindset มันพร้อมที่จะผิดแล้วมันก็ไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง loop ของ input output มันก็จะ ต่อเนื่อง
อืม
จริงครับผมขอเสริมเรื่อง feedback นิดหนึ่งผมว่า feedback เนี่ยเป็น part ที่สำคัญมากแต่อย่างที่พี่ปิ๊กบอกคือบางทีเนี่ยมันเป็น part ที่ยาก แล้วก็ยากสอง step นะยาก step ที่หนึ่งก็คือว่า มัน ถ้า feedback ที่ดีจะเป็น feedback ที่บอกว่าเราไม่ดียังไงอันนี้คือ feedback ที่ทำให้เราพัฒนาได้ซึ่ง คนจำนวนมากไม่อยากฟัง
เออเออ
ถึงแม้จะบอกว่าอยากฟังแต่ไม่อยากฟัง เพราะฟังแล้วมันท้อเหมือนกันบางทีนะ
เออ
โอเคแต่จริงๆอันนี้ช่วยพัฒนาอันที่หนึ่งนะ step ที่หนึ่งอันนี้ step ที่สองเนี่ยถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าอย่างผมทำเพจพอดแคสต์ทำ media อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคอนเทนต์ที่ลงไป ต้องถูก analyze นะเราก็ไม่ใช่ analyze ว่า มันผลตอบรับเป็นยังไงเฉยๆมันต้องถูกเอามาทดสอบว่าเอ๊ะคอนเทนต์ประเภทนี้ โอเคลงเวลานี้อาจจะไม่ดีลงตอนเย็นดีไหมลงตอนเช้าดีไหมแล้วก็ต้องไปเทียบกับคอนเทนต์ของคู่แข่งด้วยนะ
อืมอืม
คือมันมีหลายมิติมากซึ่งอันนี้มันเป็นงานอีกหนึ่งงานเลย
ใช่ใช่
การหา feedback เนี่ยมันเป็นงานอีกหนึ่งงานต้องไปซื้อ social media monitoring มาไหมอะไรอย่างเงี้ยโหคือเรื่องใหญ่มากคือมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นงานอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคนจำนวนมากคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรงั้น ก็ทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จะบอกว่าถ้าคุณมี
อืมอืม
feedback พวกนี้อย่างเช่นเอาผมตัวอย่างถ้าผมทำเพจ ทำ media ทั้งหลายเนี่ยแล้วมันมีข้อมูลกลับมาว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีละเอียดยิ่งละเอียดแค่ไหนเนี่ยนะฮะ เราจะยิ่งทำงานเหนื่อยน้อยลงในอนาคตและ output จะเยอะขึ้นด้วย คือยิงปุ๊บตรงตลอดยิงปุ๊บตรงตลอดเพราะมัน Data มันมีไง
อืม
แต่มันใช้เวลาในการทำ
แต่ว่ามันเป็นเวลาที่เราควรจะลงทุนให้กับมันนะ
ใช่ใช่เพราะมันทำให้เราเหนื่อยวันนี้สบายวันหน้า
เพราะว่า เหนื่อยนะ ถูก เหมือนเมื่อก่อนเราก็สมัยที่ผมเขียนเพจแรกๆใช่ไหมที่เราเริ่มเขียนเพจด้วยกันมาไล่ๆกันอ่ะ3-4 คนอ่ะผมก็เขียนแบบเป็นแนวแบบว่าอยากโพสต์ตอนไหนก็โพสต์อ่ะไม่สนใจเลยนะว่าเวลาไหนใครก็จะอ่านมากที่สุดอ่านน้อยมันจะซึ่งมันจะมีความต่างถูกไหมครับโพสต์บางโพสต์โพสต์ของคอนเทนต์บางประเภทคนจะอ่านมากช่วงเช้าบางประเภทคนอ่านเยอะช่วงดึกอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งผมเนี่ยไม่สนใจเลยอยากเขียนอะไรก็เขียนสุดท้ายเนี่ยก็เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเยอะมาก การที่
โอ้
จริง
เราทำความเข้าใจตัวเลขสถิติและผลตอบรับพวกนี้
ใช่
จริงผม feedback อ้าวไหนๆจะพูดถึง feedback แล้วผมชอบมากเลยครับทั้งคุณปิ๊กและคุณแท็บเนี่ยผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mission to the Moon ครับอย่างที่วันก่อนก็ไปโพสต์ว่าแค่ฟังทันนี่ผมภูมิใจมากเลยนะเพราะว่า
<coughs>
วันแต่ละวันถ้าผมหลุดไปวันหนึ่งเนี่ยงานหนักเลยนะ คือมันเยอะมากแต่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งขับรถ ตอนเมื่อวานเนี่ยไปประชุมทั้งวันเนี่ยขับรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมีคำว่าไฮไลท์โผล่ขึ้นมา เนี่ยคุณแท็บกับคุณปิ๊กเนี่ยตัดไอ้ตรง Mission to the Moon แล้วมันเป็นไอ้ Mission Daily Report ครับ
ครับ
มันเป็นไฮไลท์
ที่มันเป็นไฮไลท์เฮ้ยโอ้โหชอบมากอ่ะ คือผมว่าอย่างเงี้ยก็คือการปรับปรุงจาก feedback หรืออะไรต่างๆเพราะว่าผมเคยคิดนะตัวส่วนตัวผมชอบนะว่าเอ้ยรายการมันดีนะมันยาวแต่ว่าโอ้ยถ้าเป็นคนที่แบบทั่วๆไปเนี่ยฟังจบยากมากนะเพราะว่าแค่อันนั้นก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะแล้วมันชั่วโมงหนึ่งทุกวันเนี่ย คือ
อืม
เหนื่อยเลยแหละแต่ผมชอบไงผมฟังจบไงแต่พอมันมีไฮไลท์นี่แบบว่ามันคัดมาเลยเนาะมันแบบว่าเรารู้เรื่องนี้เลยจบเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น feedback นะผมคิดว่า
เนี่ย นี่ก็เป็นไอเดียของน้อง เป็นไอเดียน้องทีมงานเขาคิดมาเองเขาก็ทำกันเองครับอันนี้น้องดาฟโปรดิวเซอร์เราเขาก็
work สุดยอดครับ
ใช่
เสนอเขาก็ทำเลย
สุดยอด
ซึ่งผมก็ดีดีดี
สุดยอด
<laughs> มีคนช่วยคิดดีดีชอบชอบ ทีนี้มันมีอีกอันนึงอาจารย์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีคำถามคาใจมาก
ครับ
แก่แล้วอ่ะ จะมาเริ่มให้มาวางแผนมี output ยังไงเนี่ย โหไม่ไหวแล้วว่าแก่แล้วทำไม่ไหวหรอกอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยขออนุญาตเล่าอย่างนี้ครับเผื่ออาจารย์จะมีอะไรเสริมตัวผู้เขียนหนังสือเนี่ยคือศาสตราจารย์
ครับ
คืออาจารย์ชิออนคาบาซาวะเนี่ยนะครับแกเป็นจิตแพทย์แกบอกว่าแกเพิ่งมาเข้าใจเรื่อง output เนี่ยนะ ตอนอายุเนี่ยคือประมาณ40ปลายๆแล้ว แก ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วจนวันนึงแกก็มาค้นพบว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ความสำคัญของ output มันถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ทุกวันนี้เนี่ย output ของแกส่วนหนึ่งแกสรุปเป็นหนังสือนะครับ มี e-magazine ส่งทุกวัน13ปีโพสต์ Facebook ทุกวัน8ปี มี YouTube อัปโหลดทุกวันเป็นเวลา5ปีเขียนหนังสือทุกวันวันละ3ชั่วโมงขึ้นไปเป็นเวลา11ปีมีผลงานหนังสือปีละ 2-3 เล่มติดต่อกันเป็นเวลา10ปีเปิดสัมมนาใหม่ๆทุกเดือนเดือนละ2ครั้งขึ้นมาติดต่อกันเป็นเวลา9ปี แต่ว่าอายุนี่ไม่ใช่อาจารย์มองว่าอายุนี่ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ อะไรเขาเรียก เบรกเรื่อง output ของคนเลยใช่ไหม
ผมว่าจริงๆไม่เกี่ยวเลยนะผมว่ามันอาจจะเป็นความเชื่อครับว่าพออายุเยอะแล้ว
อืม
เราอาจจะมี output น้อยลงหรือว่าทำ output ไม่ไหวแล้วผมว่ามันเป็นความเชื่อมากกว่า ผมรู้จักคนที่มีอายุเยอะๆนะยิ่งเยอะยิ่ง
อืม
output เยอะก็มีนะครับคือไฟไม่หมดนะ
อืม อืมอืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องเลือก output เท่านั้นเองว่า output นั้นนะมันเหมาะกับชีวิตในช่วงวัยนั้นมากน้อยแค่ไหน ถ้ายกตัวอย่าง output เขียนหนังสือเนี่ยผมว่ายิ่งคนอายุเยอะเนี่ยอาจจะยิ่งเขียนหนังสือได้ดีขึ้นเลยนะอาจจะยิ่งเขียนหนังสือได้ productive มากขึ้นนะคนที่เป็นนักเขียนเก่งๆดังๆก็อายุไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
หลายๆ output มันไม่ได้แปลว่าจะต้องหนุ่มอ่ะ
อืม
คือโอเคแหละถ้าเกิดคุณ output คือคุณอยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ยโอเคคือถ้าเกิดคุณอายุ60แล้วคุณจะไปวิ่งไล่เตะบอลก็คงลำบาก output แบบนั้นมันก็ถูก
อืมอืม
physical จำกัดแต่ว่า output ที่เราพูดกันในหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้พูดถึง physical output อย่างเดียวอ่ะมันยังมี output แล้วจริงๆ even physical output นะคุณแท็บก็เห็นว่านักวิ่งหลายๆคนเนี่ยก็อายุไม่น้อยวิ่งเร็วกว่าเราตั้งเยอะแยะนะวิ่งกันแบบ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้จริงจริงจริง
แถวบ้านผมอ่ะโอ้โห
โอ้จริงจริงจริง
คือแบบแกเกษียณแล้วมั้งคือผมไม่เคยวิ่งทันแกเลยอ่ะพอแกมานี่คือแบบปลิวอ่ะคือมันก็ไม่ได้
จำแม่นเลยนี่ ข้อนี้
มี limitation ขนาดนั้นน่ะคือผมว่า
จริงๆข้อนี้จริง
แล้วเราไม่ต้องไปแข่งใครนะจริงๆแล้ว output มันเป็นตัวเราอ่ะเราจะวิ่งเร็ววิ่งช้าเราจะอ่านเร็วอ่านช้าเราจะเขียนหนังสือปีละ1เล่มปีละ3เล่มไม่ต้องไปแข่งกับใครครับแต่ว่าขอให้มี
อ่า
output ออกมาต่อเนื่องผมเชื่อว่าอาจารย์ท่านนี้ท่านก็ชอบในสิ่งพวกนี้แหละท่านชอบเขียน
อืม
ท่านก็มี letter มีอะไรของท่านได้ตลอดเวลาผมว่า ถ้าประเด็น อายุเนาะ คิดว่าไม่มีผลเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องเลือกเท่านั้นเองท่านอย่าไปทำตามกระแสว่าอุ้ยคนนี้เขาวิ่งกันฉันวิ่งบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เราไง
อืม
เอาพูดแบบนั้นอาจจะไม่ใช่เอาพูดเรา
อืม
น่าจะเป็นประมาณนั้น
ทำไม ครับอาจารย์ครับทำไม อาจารย์คิดว่ามีคนอยากเขียนหนังสือเยอะมาก แต่มีคนเขียนหนังสือจบ น้อยมากจริงๆอาจารย์คิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับเราชวนคุยกันประเด็นนี้ดีกว่า
ครับ
ทำไมอาจารย์คิดว่าคนเขียนหนังสือจบน้อยมากครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งนะจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะหนังสือแหละคือมันเป็นลักษณะของ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนมักจะถูกได้ด้วยแรงบันดาลใจในช่วงแรกอ่ะแล้วไฟมันจะมอดไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันจะไม่สนุกเหมือนช่วงแรก
อ๋อโอเคโอเค
เช่นฟังคุณแท็บพูดแล้วคุณแท็บออกหนังสือคุณปิ๊กออกหนังสือ best seller อะไรเงี้ยนะผมก็แบบโอ้โหอยากเขียนบ้างเว้ยอะไรเงี้ยก็มีครับพวกนี้มันจะเกิดไฟแบบลุกโชนขึ้นมาแต่ว่าพอลุกโชนขึ้นมาเนี่ยการเขียนมันอาจจะไม่ได้สนุกทุกวันไง
อืม
เขียนบทแรกสนุกมันมากแล้วก็ทิ้งผมว่าเป็นทุกอันเลยนะครับเหมือนกับ
อืม
New Year Resolution ที่มันพังๆกันน่ะ เพราะว่าหนังสือมันไม่ได้สามารถทำได้ภายในวันเดียว
อืม
หนังสือมันต้องต่อเนื่อง
อืม
แล้ว อะไรก็ตามที่มันใช้เวลาเนี่ยมันยากเสมอสำหรับผมนะ คือมันเหมือนลดน้ำหนักอย่างเงี้ยเราก็ลดได้แหละวันนี้ถ้าวันนี้เราอยากลดเนี่ยให้สำเร็จแค่วันเดียวเนี่ยผมคิดว่าทุกคนลดได้นะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าจะลด10โลเงี้ยมันวันเดียวไม่ได้ไงคราวนี้ต้องเป็นปีไงพอเป็นปีเนี่ยเดี๋ยวก็พังเพราะว่าถ้าเราจะเอา
อืม
will power เรามาอย่างเดียวใน will power เรามีจำกัดอะ แล้วพอพังคนก็เริ่ม
อืม
give up ก็จะเป็นเรื่อง mindset อีกคือไม่เอาดีกว่าไม่เขียนดีกว่าแล้วก็เราก็หาเหตุผลให้ตัวเองว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ คือเหตุผลมาทีหลังนะครับแต่ความรู้สึกไปแล้วเหมือน system 1 system 2 แหละคือ system 1 มันง่ายกว่าไงเราก็ไม่อยากทำแล้วไงคือทำแล้วมันทำไม่สำเร็จเราก็หาเหตุผลแล้วว่างานยุ่งเกินไปเวลาไม่มีหรือ
อ่า
whatever แหละซึ่งเป็นเหตุผลทำให้เราสบายใจว่าก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ฉันผิดนะเว้ยเพราะว่าเนี่ยแหละมันมีสิ่งแวดล้อมทำให้ฉันทำไม่ได้
อืม
แล้วก็จบไปผมว่ามันก็เลยยากที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จถ้าพูดหนังสือมันก็ยกเว้นอัจฉริยะนะเขียนวันเดียวจบอะไรเงี้ยแต่ปกติมันต้องใช้เวลานานครับ
อืม
เมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่อง
แล้วทั้งสองท่านก็เป็นนักเขียน
will power นิดนึง ถ้าคนเรา will power เนี่ยมันไม่ได้มีทุกวันอยู่แล้วที่อาจารย์บอกอะผมว่าเชื่อเราทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ ว่า will power มันก็ลดถอยไปตามเวลาเนาะแล้วอะไรเป็นตัวเสริมให้ will power มันกลับมาได้ครับอาจารย์
ผมว่า passion ความรักในเรื่องที่เราทำอะครับ คืออย่างผมชอบเรื่องการเขียนเวลามีคนบอกว่า โอ้อาจารย์เขียนหนังสือได้เยอะผมจะรู้สึกคือถ้าสนิทกันผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใครก็ทำได้ถ้ารักมันมากพอนะ มันเหมือนอย่างเงี้ยครับผมไปชมคนที่เขาเขียนหนังสือไม่ได้ว่า โอ้โหคุณดูซีรีส์ได้เยอะอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันนะคือเขาดูได้เยอะแต่เขาไม่ได้ใช้ effort มากเขาไม่ต้องใช้ will power ในการดูซีรีส์เพราะเขารักการดูซีรีส์ไง
อา
แต่ผมรักการเขียนเหมือนกับผมดูซีรีส์อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะพิเศษกว่าคนอื่นนะผมแค่รู้สึกว่าผม ชอบกับการเขียนหรือพอดแคสต์เนี่ยทั้ง3ท่านทั้งรวมทั้งผมด้วยเนี่ยก็เราก็ทำกันเยอะแยะมากมายทำไมบางคนก็จะมาบอกโอ้โหคุณปิ๊กทำไมทำพอดแคสต์ได้ทุกวันคุณแท็บทำไมทำพอดแคสต์ได้ตั้งหลายรายการผมเชื่อว่าทั้งสองท่านก็ชอบทำอ่ะ คือถ้ามันไม่ชอบนะเราจะได้ด้วย will power เลยอย่างเดียวว่าวันนี้ฉันต้องทำเนี่ย ผมว่าเราทำได้ไม่นานน่ะคือคงทำได้อะแต่ไม่ได้ไม่นานแต่ถามว่ามันมีไหมวันที่แบบว่าไม่อยากทำมีผมเชื่อว่าทุกคนก็มีแบบว่าวันนี้อยากนอนอ่ะวันนี้ไม่อยากเขียนหนังสือวันนี้ไม่อยากทำพอดแคสต์ผมว่ามีทุกคนน่ะ
อืมอืมอืม
แต่เราจะถูกได้ด้วยความรักในสิ่งที่เราทำ แล้วกลับมาที่หนังสือเล่มนี้อีกคือพอมันทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ทำแล้วหายไง
อืม
ทำแล้วมันมี output ออกมาจับต้องได้อ่ะ
อืม
คุณปิ๊กคุณแท็บทำแล้วมันมี feedback กลับมาว่าโอ้รายการสุดยอดเลยอ่ะมันเจ๋งมากเลยอ่ะบางทีนะเรามี feedback เดียวเลยนะ มีคน inbox มาแค่นั้นรู้สึกดีวันนั้น good day ละคือแบบเฮ้ย สิ่งที่เราทำมันช่วยสิ่งที่เราทำมันทำให้คนชีวิตเขาดีขึ้น whatever อะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเสริมคือ will power สำคัญแต่ว่ามันคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเท่านั้นเองครับแต่ปัจจัยอื่นๆเนี่ยปัจจัยแวดล้อมโดยเฉพาะ อะไรที่มันออกมาเป็น output ที่มันจับต้องได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราไปต่อได้นาน
อืม ครับ โอเคผมว่าเราก็น่าจะนะ ครบถ้วนนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ
อืม ใช่
แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังที่จะไปวางแผนปีนี้ผมว่าเอาจริง
อืมอืม
นะแบบปีนี้เราจะต้องคิดนิดนึงว่าเน้น output หน่อย
เออไม่มี
นะฮะ
output นี่
ไม่มี output ไม่ได้จริงโดยเฉพาะปีนี้ไม่ได้จริงนะครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเออ อืม
ครับดูลำบาก
ก็ ปีนี้ดูลำบากปีนี้ดูลำบากจริงนะครับ
<laughs> เราแบบ
งั้นวันนี้เราประมาณนี้นะครับ
อาครับ
สำหรับตอนหน้าเนี่ยเล่มต่อไปเนี่ยมันมากจริงบอกเลยเล่มต่อไปนี่มันมากๆนะฮะ
อาโอเค ก็ขอให้ทุกคนมี
ก็
output เต็มที่
ครับผม
ตามที่วางแผนตั้งใจกันไว้นะครับแล้วก็ ขอบคุณอาจารย์นพดลขอบคุณแท็บแล้วขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ALREADYpodcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว